โอเคอ่ะอ่ะอ่ะพอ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 
Record ยัง
ถ่ายแล้ว สรุปพูดตั้งนานแต่ยังวะ
อ่าว่าหนึ่งสองสามเอ้ยนี่คือไม่ใช่งานบวชแต่อย่างใดแต่ว่าที่คนมารวมตัวกันเยอะได้ขนาดนี้เพราะว่าพวกเรามาส่งคลิปให้กับคนดู แล้วก็ส่งคลิปให้กับพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เนาะสิ้นสุดโปรเจกต์การทำ vlog ครับ ต่อไปครับ Khlod Yak ก็จะเข้าสู่ phase ที่เรียกว่าการสังคายนา
ก็อาจจะได้เห็นรูปแบบใหม่ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นกว่าเดิม ก็อาจจะมีคอนเทนต์เป็นชิ้นเป็นอันที่โดยรวมก็ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเราเนาะเก็บเรื่องความทรงจำ memory เกี่ยวกับเพื่อนๆ แล้วก็ไปเที่ยวกันไปอะไรกันอะไรเงี้ย
ที่กูขำไม่ใช่อะไรนะกูไม่ได้ขำมาพูดนะกูเชื่อว่าเดี๋ยวในภาพอะมันจะเป็นแบบว่าสามสี่คนเนี้ยนั่งเงียบเหมือนแบบนั่งแบบ
เออแล้วก็นั่งมองนู่นมองนี่
คนร้ายแบบจับผิดอะ พูดเลยพูดพูดพูดอะไรสักหน่อย
ได้ครับ ให้คลิปนี้เป็นหลักฐานว่าเราจะทำกันจริง
เออ
อืม
ๆ เราจะไม่ได้แค่พูดพูดเฉยๆพูดพูดแล้วไม่ทำ
ใช่ใช่ แผนแผนคร่าวๆเลยนะคร่าวมากๆเลยก็คือเราจะทำ daily เหมือนเดิม แต่ไม่ได้ถ่ายทุกวันไปอยู่ในที่เรียกว่าประจำเดือนก็คือจะมาทุกๆเดือน เราจะเป็นการรวบรวมเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของแต่ละคนครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ ส่งให้คนดูได้ดูด้วย แล้วก็ส่งให้กับพวกเราเองได้ดูแชร์เหมือนปณิธานเดิมก็คือ แชร์ว่าเพื่อนทำอะไรมาให้ดูกันไปก็จะเป็นส่วนของพวกคอนเทนต์ต่างๆ พยายามทำมาออกมาให้ดีที่สุดตัวเองที่นั่งดูวันที่กำลังรู้สึกว่ากำลังจะไม่ไหวหรือว่าขี้เกียจจะทำเตือนด้วยว่าเนี่ยตอนเนี้ยกูมีไฟมากๆแล้วกูอยากทำ
อืม
เนี่ยกูพูดเลยมันจะเป็นภาพแบบที่กูพูดเลยก็คือไอ้สามสี่คนเนี้ยแม่งเงียบ
มึงเหลือแค่สามเหลือแค่พวกมึงง่ายกว่าเยอะไอ้
มันก็จะนั่งนิ่งคุย
พูดอะไรตั้งหน่อยเลย
อุ้ยแค่
เราได้เห็นหนึ่งนาทีกับวิกกี้ไหม
ฮะ
ไม่น่าได้ยินนะ
มีคลิปที่รวมตัวกันเพิ่มแน่นอน อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักเพื่อนผมแบบที่ผมรู้จัก อยากจะแชร์ให้เห็นว่าเราเป็นคนยังไง แล้วก็ออกมาจากการพบปะในเขาเรียกว่าเพื่อนวัยทำงาน
เออ
สนุกแล้วก็แชร์ให้ได้ดูด้วย มึงขำเลย <laughs> มึงขำกูทำไม
ไม่มึงพูดคล่องไง มึงพูดคล่องพูดลื่นพูดเรื่อยๆเลยนะบอกกูว่ามันพูดไม่เก่งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ มันมีตัวช่วยแหละ เอ้ยเอ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ก็เอ่อคลิปสั้นๆ
เออ
อาจจะไม่ได้ตัดเยอะก็ ขอบคุณที่ติดตามครับ เตรียมตัวพบกับคลอดญาติเวอร์ชันใหม่
โอ้โห
go
อืม
เอาครับ